ครับผม
อุ้ย พี่แกรู้อะไรอ่ะที่ติดทีวีอ่ะติดอยู่ข้างทีวีอ่ะ
ก็สปีดโบ๊ทเลย
ไม่ฟัง
ขี้หมา
ไม่ใช่นู่นน่ะมันคือหา
ระหว่างรอเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะท่องสูตรคูณกัน
ต่อไปคุณครูมานะ ถ้าต่อไปคุณครู ส้มคุณครูส้ม
ไม่เคาะ
15 9 6 50 97 63 98 72 99 81 90 90 91 99 92 108 10 1 10 12 20 13 30 14 40 15 50 16 60 17 70 18 80 19 90 10 11 100 11 110 12 120 11 1 11 2 22 13 32 14 14 15 15 16 16 17 77 18 81 19 99 10 100 11 11 121 11 2 132 2 1 10 2 2 2 20 2 3 6 2 4 8 2 5 6 2 6 2 2 7 8 4 2 8 9 6 2 9 100 82 10 120 111 132 12 134 มาท่องสูตรคูณกัน มาท่องสูตรคูณกัน ท่องแบบสูตรคูณทุกวันจะเรียนเลขเก่ง มาท่องสูตรคูณกัน มาท่องสูตรคูณกัน ท่องแบบสูตรคูณทุกวันจะเรียนเลขเก่ง
ท่องแม่สูตรคูณทุกวันจะเรียนเลขเก่งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียน บทใหม่กันนะคะ เราเรียนจบบทเลขาคณิตไปแล้ว รูปเลขาคณิตนะคะ เรียนจบไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนบทใหม่กันนะคะ มาเรียนบวกลบคูณหารละคนนะคะคำว่าละคนคือเป็นไงคะ ปะปนเคล้ากันไปนะคะ ปะปนกันไปเคล้ากันไปนะคะ เดี๋ยววันนี้ ยังไม่ต้องใช้หนังสือนะคะ ยังไม่ต้องใช้ใบงานนะคะ วันนี้ให้ดูจอที่ครูไปก่อนนะ
โอ้ครับหน้าจอหาย เมื่อกี้หน้าจอหาย
เดี๋ยวนะคะ วันนี้ดูจอครูไปก่อนนะคะ ยังไม่ต้องใช้หนังสือใช้ใบงานใดๆนะคะ
อย่าดังดิ
มาดูนะคะ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารละคนนะคะ มาดูนะคะ การหาผลลัพธ์ การบวกลบคูณหารละคนละคน
หมายถึงคนนี่เหรอ
ละคนหมายถึงเคล้ากันไปปนกันไปนะคะ
นึกว่าคนลูก
มาดูค่ะ หาผลลัพธ์ 24 ลบ 7 บวก 16 นะคะ
อ๋ออันนี้รู้สึกเคยเรียน
เคยเรียนเหรอ
ป.1
อ้าวตรงนี้นะคะ เครื่องหมายอันนี้นะคะ
วงเล็บครับ
เครื่องหมายอันนี้เราเรียกว่า
วงเล็บ
วงเล็บนะคะ วงเล็บมีไว้ทำไม วงเล็บนะคะ มีไว้เพื่อช่วยแบ่งนะคะ แบ่งสัดส่วนตัวเลขนะคะ จัดกลุ่มจัดชุดตัวเลขนะคะ แล้วก็ถ้ามี เครื่องหมายนี้อยู่นะคะ แปลว่าให้ทำ ในวงเล็บก่อนนะคะ ให้ทำในวงเล็บก่อน เหมือนอย่างข้อนี้ก็ให้เอา 24 ลบกับ 7 ก่อน แล้วก็ค่อยมาบวกกับ 16 นะคะเครื่องหมายนี้ให้เรียกว่า วงเล็บนะคะออกเสียงวงเล็บพร้อมกันค่ะ 3 4 วงเล็บ วงเล็บนะคะ วงเล็บ โอเค very good เก่งมากค่ะ มาดูกันค่ะ มาดูกันนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีวงเล็บนะคะ แสดงว่าให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนนะคะข้อนี้ 24 ลบ 7 บวก 16 นะคะ เอา 24 ลบ 7 นะคะ 24 ลบ 7 จะได้ผลเท่ากับ 17 ตรงนี้นะคะ ได้ผลเท่ากับ 17 นะคะ แล้วก็ 16 นี่เป็นไงคะยกมาไว้ 16 ยกมาไว้ เป็นตรงนี้ พี่เกียร์นั่งดีๆค่ะ ไม่ส่งเสียงหอนค่ะลูก ต่อไปนะคะ เอา 17 บวกกับ6ขอโทษ 17 บวกกับ 16 ได้เท่ากับ 33 นะคะ โดยที่ 17 นี้คือมาจาก 24 ลบ 7 คือทำในวงเล็บก่อนนะ งงไหมเอ่ย ไม่งงนะคะ ไม่งง เดี๋ยวดูหลายๆข้อนะคะ ดูหลายๆข้อ เนี่ยมีบอกว่า 24 ลบ 7 เท่ากับ 17 นี้นะคะ ดังนั้นนะคะ วงเล็บเปิด 24 ลบ 7 วงเล็บปิดบวก 16 เท่ากับ 33 นั่นเองนะคะ 33มาดูข้อต่อไป หาผลลัพธ์ของ 24 ลบ 7 บวก 16 นะคะ ข้อนี้นะคะ เอา 24 อยู่ข้างหน้า ยังไม่ต้องทำอะไรกับ 24 แต่ให้เอา 7 กับ 16 บวกกันก่อน 7 บวก 16 ได้เท่ากับ 23 นะคะ 7 บวก 16 ได้เท่ากับ 23 พอเอา 24 มาลบ 23 เหลือ 1 นะคะคำตอบคือ เหลือ 1 นะคะ คำตอบเหลือ 1 นะ ให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะทำในวงเล็บก่อน เอ๊ะครูเปลี่ยนไอตัวยึกยือเป็นสี่เหลี่ยมหมดแล้วทำไมมันไม่เปลี่ยนวะ
ทำไมอะครับ มันเป็นยังไง ตัวยิกยืนเป็นยังไงครับ
ตัวยึกยือเนี่ย
ไหนยิกยืนครับ
ตัวยึกยือตัวเนี้ย
อ๋อ
ครูเปลี่ยนเป็นสี่เหลี่ยมแล้วนะ
แล้วมันก็ยังกลายเป็นยิกยืนก็ว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยม
มันก็ยังเป็นตัวยึกยืออยู่ อ้าวอันนี้ค่ะ24เดี๋ยวโจทย์ตรงนี้ผิดแล้ว โจทย์มันต้อง24หาร4อันนี้โจทย์อันนี้ผิดโจทย์อันนี้ผิดไม่เอานะ
โอ้
โจทย์คือ24หาร4คูณ2นะคะ24หาร4นะคะให้ท่องสูตรคูณแม่4ว่า4คูณอะไรได้24อ่ะท่องพร้อมกัน
สี่
4 1 4 4 2 8 4 3 12 4 4 16 4 5 20 4 6 24 4คูณ6ได้เท่ากับ24นะคะฉะนั้นคำตอบในวงเล็บคือ6นะคะเอา6มาคูณกับ2ตรงนี้นะคะยกคูณ2ตรงนี้มาเลย ยกคูณ2ตรงนี้มาเลย6คูณ2ได้เท่ากับ12นะคะ ดังนั้น วงเล็บเปิด24หาร4วงเล็บปิดคูณ2เท่ากับ12นั่นเองนะเท่ากับ12นั่นเอง เอาดูข้อต่อไปค่ะ ต่อไปหาผลลัพธ์ของ24หารวงเล็บเปิด4คูณ2วงเล็บปิดนะคะให้ทำในวงเล็บก่อนนะคะ
คุณครูครับคำที่อยู่ข้างบนสุดมันก็เป็นอย่างไปแล้ว
ทำในวงเล็บก่อนนะคะ4คูณ2อ่ะท่องแม่4พร้อมกัน4 1 4 4 2 8อ่ะ4คูณ2ได้8แล้วก็ยก24กับเครื่องหมายหารตรงนี้มานะคะเอา24หารด้วย8นะคะได้เท่ากับ3นั่นเอง8 3 24นะคะ คำตอบนะคะดังนั้น24หารวงเล็บเปิด4คูณ2วงเล็บปิดเท่ากับ3นั่นเองนะเท่ากับ3นั่นเอง ดูข้อต่อไปค่ะ จงหาผลลัพธ์ของวงเล็บเปิด12บวก8วงเล็บปิดคูณ2นะคะ12บวก8ได้เท่ากับ 20 นะคะ 12 บวก 8 เท่ากับ 20 เอา 20 มาคูณ 2 นะคะ เอา 20 มาคูณ 2 จำได้ไหมเอ่ย การคูณ เอา 2 คูณ 0 ก่อน 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 2 ได้ 4 นะคะ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ 40 นั่นเอง นักเรียนจำได้ไหมการคูณ 20 คูณ 2 คูณจากหลังมาหน้า 2 คูณ 0 ได้ 0 2 คูณ 2 ได้ 4
40เหรอ
นะคะ นี่คือวิธีการคูณนะ ทบทวนเผื่อมีใครลืมนะคะ2คูณ0คูณกับอะไรก็จะได้ 0 ใช่ไหม0คูณกับอะไรก็จะได้ 0
แม่ศูนย์เนี่ยศูนย์ศูนย์
0คูณกับล้านก็ได้ 0
คุณครูครับผมบอกว่ามีแม่ศูนย์ด้วย ไม่มี
มาดูค่ะ ข้อนี้ 35 ลบวงเล็บเปิด 18 หาร 6 วงเล็บปิดนะคะ ให้ทำในวงเล็บก่อน ทำในวงเล็บคือเอา 18 หารด้วย 6 นะคะ 18 หารด้วย 6 เอาท่องแม่ 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18นี่ไง 6 คูณ 3 ได้ 18 นะคะ 3 จึงเป็นตัวลบ เพราะเป็นคำตอบของวงเล็บนะคะ เอา 35 มาลบ 3 เหลือ 32 นั่นเองนะคะ เหลือ 32 นั่นเอง ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ 32 นั่นเองค่ะ 32
ผมมองเห็นเป็น35เมื่อกี้ครู
สรุปนะคะ การหาผลลัพธ์การบวกลบคูณหารระคน ให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อน แล้วจึงหาผลลัพธ์สุดท้าย อันนี้คือให้หาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วหาผลลัพธ์สุดท้ายอ้าวลองนะ ลองทำโจทย์สักข้อหนึ่งดู เอาเท่าไหร่ดี 35 ลบวงเล็บเปิด
ไอ้ผู้คนนี้
17 บวก 9 วงเล็บปิด อ้าวทำตรงไหนก่อนคะ ไหนขอเสียงหน่อย บอกครูหน่อยค่ะ ทำตรงไหนก่อนคะ ทำในวงเล็บเอา 17 บวก 9 ได้เท่าไหร่เอ่ย17 บวก 9 ได้เท่าไหร่คะ อ้าวได้ 26 นะคะ ได้ 26 ยก 35 กับเครื่องหมายลบมา35 ลบ 26 เหลือเท่าไหร่เอ่ย35 ลบ 26 อ้าว เอามาตั้งลบ 35 ลบ 26 นะคะ 5 ลบ 6 ไม่ได้ยืมจาก 3 3 จะเหลือ 2 5 ก็จะกลายเป็น 15 นะคะ กลายเป็น 15 10 ลบ 6 เหลือ 4 4 บวก 5 เป็น 9 2 ลบ 2 เหลือ 0 นะคะ ฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 9 นั่นเองนะคะ ไหนใครทำถูกยกมือขึ้น ใครตอบถูกยกมือขึ้นเอาตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมาก เก่งมากๆนะคะ คุณนักเรียนนะคะอ่ะวันนี้ให้รางวัลความเก่งนะคะ โดยการไม่มีการบ้าน โอเคไหมคะ ให้รางวัลคนเก่งด้วยการวันนี้ไม่มีการบ้านนะคะ แต่พรุ่งนี้ให้เตรียมใบงานคณิตศาสตร์มานะคะ พรุ่งนี้ให้เตรียมใบงานคณิตศาสตร์ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทำใบงานคณิตศาสตร์ด้วยกัน โอเคไหมคะ ตกลงไหมคะ
ถ้างั้นผมไม่พรุ่งนี้ผมไม่มาก็ผมไป
เอาละ